ก็อยากให้เธอรับปากเธอหากว่าใจเริ่มเหนื่อยได้โปรดจงฟังเพลงนี้เขียนไว้ให้กับเธอ เมื่อเจอกับพายุใหญ่ สาดซัดหัวใจเท่าไร ให้บอกตัวเองเข้าไว้เดียวมันก็ผ่านไป ชีวิตเราเลือกเองอย่าไปเสียใจ ใครรู้ดีกว่าตัวเรา ไม่อยากให้เธอนั้นต้องเหนื่อยก็อยากให้เธอพักเรื่องหนักใจ ไม่ว่าใครคนไหน ก็ต้องเคยพ่ายแพ้ อยากให้เธอยิ้มสู้หน่อยอย่าปล่อยให้ใจช้ำจนอ่อนแอ ถึงแม้เธอต้องแพ้ ก็แค่บอกใจไว้ ใช่ไหม ถ้าหากไม่เคยต้องเจ็บ ไม่เจอกับวันแสนเหนื่อย เธอเองก็คงไม่รู้ทุกข์มันเป็นอย่างไร แต่อย่าไปจำเรื่องเก่า เมื่อล้มแล้วลุกขึ้นใหม่ ทุกสิ่งที่มันเลวร้ายลบมันไปจากใจ ชีวิตเราเลือกเองอย่าไปเสียใจ ใครรู้ดีกว่าตัวเรา ไม่อยากให้เธอนั้นต้องเหนื่อยก็อยากให้เธอพักเรื่องหนักใจ ไม่ว่าใครคนไหน ก็ต้องเคยพ่ายแพ้ อยากให้เธอยิ้มสู้หน่อยอย่าปล่อยให้ใจช้ำจนอ่อนแอ ถึงแม้เธอต้องแพ้ ก็แค่บอกใจไว้ เท่านั้น ไม่มีอะไรยากเกินถ้าสู้กับใจ ไม่มีอะไรง่ายได้ต้องแลกด้วยใจไปคว้ามา
Hello หัตถยาก็พรุ่งนี้เดินทางไปแข่งแล้วก็ขอให้เดินทางปลอดภัยนะ แล้วก็สู้ๆ เป็นกำลังใจให้เตยเสมอ นี่รู้ว่าเตยเก่งเตยทำได้อยู่แล้วก็แฟนคลับทางนี้ แล้วก็แอนก็เป็นกำลังใจให้เตยเสมอทำให้ดีที่สุดไม่ว่าผลจะเป็นยังไงก็ รักเตยเสมอนะ Love you เดี๋ยวอาจจะไปรับ บ๊ายบาย
สู้ๆนะเตย ไปแข่งก็ตั้งใจทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุด ส่วนผลมันจะออกมาเป็นยังไง ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะเนี่ย ไม่ต้องกังวลไม่ต้องคิดมาก แค่เตยมีความสุข แล้วก็เตยสนุกเวลาที่อยู่ในสนามเนี่ย แค่นั้นเนี่ยแฟนคลับเนี่ยก็ดีใจแล้วครับ สู้ๆ
พี่เตยสู้ๆนะคะ ถึงไม่ได้ไปเชียร์ก็จะเชียร์อยู่ตรงนี้นะ
เดินทางปลอดภัยสู้สู้นะคะพี่เตย
น้องเตย จะไปแข่งวอลเลย์บอลที่เวียดนามแล้ว เจ๊อยู่ประเทศไทยเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับย่าเองนะคะ ก็พรุ่งนี้บินแล้วไม่ได้ไปส่ง แต่ไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวไว้วันกลับเดี๋ยวจะไปรับนะคะ แล้วก็เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปแข่งก็ดูแลตัวเองด้วย รักษาสุขภาพนะคะ เดี๋ยวจะส่งแรงใจแรงเชียร์ไปให้ เดี๋ยวจะตามเชียร์อยู่ที่ประเทศไทยนะคะ สู้ๆนะคะ บ๊ายบายค่ะ
น้องเตย ไปแข่งวอลเลย์บอลที่เวียดนามขอให้ชนะกลับมานะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะพี่เตย ขอให้พี่เตยเดินทางปลอดภัยนะคะ สู้ๆนะคะทำให้เต็มที่ น้องเป็นกำลังใจให้พี่เตยเสมอนะคะ รักพี่เตยนะคะ จุ๊บจุ๊บ
ดีครับน้องเตย พรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยนะครับ อย่าลืมเอาแชมป์ เอ วี ซี ปีนี้กลับมาฝากด้วยนะ พี่เมย์แล้วก็ครอบครัว bamrunghat เป็นกำลังใจให้น้องเตยอยู่เสมอนะครับ รีบกลับมานะครับ คิดถึง รอดูบอลเร็วแล้วก็บอลแรงหลังสวยๆอยู่นะ สุดท้ายดูแลตัวเองและก็ดูแลสุขภาพตัวเองดีๆนะครับ คนทางนี้คิดถึงคนทางนั้นนะครับ บ๊ายบาย
ฮัลโหล
พรุ่งนี้เดินทางปลอดภัยนะเธอ แล้วก็เอาแชมป์มาฝากด้วยนะ แล้วก็รีบๆกลับมาคิดถึง แล้วก็อย่าลืมขนมฉันด้วย ขนมขนุนอดอบแห้งอะหรือว่าอะไรอะนั่นแหละต้องเอามาฝากฉัน โอเค แค่นี้แหละ
ไม่ใช่แค่รอยยิ้มที่ทำให้ใครก็รักเธอ เป็นเพราะเธอใส่ใจเสมอกับความรักที่ให้ไป หากเมื่อใดที่ท้อและผิดหวังให้มองข้างหลังยังมีกำลังใจ พร้อมเดินเคียงไปให้เธอมั่นใจฉันยังอยู่ เธอไม่ได้สวยมากมายหรอกแต่เธอนั้นมีเสน่ห์ก็ไม่น่ารักเท่าไร หรอกแต่ใกล้แล้วต้องละลายเธอเป็นคนเดียวที่ทำให้ใจเต้นแรงจนใครก็เก็บอาการไม่ไหว อยากจะขอให้เตยเป็นเตยอย่างนี้เรื่อยไป คนเก่งในใจยกให้เธอ ก็เดินทางปลอดภัยนะคะพัทยาเอาแชมป์มาฝากด้วยนะคะเจอกันไทยลีก สู้ๆ
จะคอยเป็นกำลังใจ ให้เธอหายเหนื่อย จะเป็นดังสายลมพัดมาห่วงใย และเธอจะได้รู้ ทุกวินาทีหัวใจ ว่ายังมีฉันเข้าใจ เสมอ